ครับผม วันนี้ก็มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ106 ปี โรงเรียนเพาะช่างนะครับผม ศิษย์เพาะช่างนี้ต้องมีแล้วล่ะครับนะครับ เพาะช่างครับด้านหน้านะครับ เป็นพระวิษณุกรมนะครับ ของสถาบันเพาะช่างนะครับผม เป็นทองแดงนะครับ ผิวลุ้งเลยครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญปั๊มขอบเรียบ มีห่วงนะครับ ด้านหลังครับผมโรงเรียนเพาะช่างนะครับ เป็นลูกระฆังคว่ำนะครับ1061อยู่ข้างบนนะครับ0แล้วก็6มีต่อโค้ดพอชอนะครับ สร้างน้อยนะครับ700เหรียญครับผม700เหรียญนะครับ เหรียญเพาะช่างออกเกือบทุกปีนะครับผมออกในวันไหว้ครูแล้วก็วันสำคัญต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นมากนะครับ เพื่อสมทบทุนนะเป็นทุนการศึกษานะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้ในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ อยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านใดเป็นเพาะช่างนะครับ หรือว่าสายศิลปะคุณครูศิลปะนะครับนี่ครับงดงามจริงๆครับ มีกล่องด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่นิยมนะครับ สายการศึกษานี่ครับ โรงเรียนเพาะช่างนะครับมีกล่องเดิมๆด้วยครับ สวยงามครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ